เฮ้ย วันนี้สบายจัง วันนี้พ่อแม่เราไม่อยู่ ดีจริงๆเลย
เฮ้ย เราจะต้องจัดการไอ้นี่ให้ได้เลย
เฮ้ย น้ำมันเอ็มพัตตี้นี่หว่า
นั่นแกน่ะเหรอ ไอ้นาย
แกเก่งนักเหรอ
ก็แง่แหละ
ปิ้งจุ๋มปิ้งจิ้ม เย้
มาดิครับ เนี่ย
เย้
ฮะ ไม้ฉัน เฮ้ย ฉันจะไม่ยอมมึงแล้วนะ
ก็แจ๋วสิ
ได้โอกาสแล้ว เฮ้อ ตายซะ
เอ้ย เออ มันหนักนะเนี่ย
โอ้ ไม่นะ ไม้ฉันอีกแล้ว เชี่ย เฮ้ย ไอ้นายมาทำไม้ฉันหล่นสองรอบแล้ว เออ ไอ้นายคงหาเราไม่เจอมั้ง ไอ้นายมันคงกากมั้ง เฮ้ย เดี๋ยว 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 เหมือนมีคนเดินมา
เฮ้ย แกจะทำอะไรอะ
ได้เวลาแล้วสินะ
หมูป่าเขี้ยวสปา ช้างแมงมุมเขี้ยว ไม่ทำค่ายวะ